ไม่แต่เราก็ต้องตามอย่างเมื่อเช้าเนี่ยเดี๋ยวเขาให้ทำ headline ใช่ไหม เขาก็จะเอาประเด็นไอ้ ที่นักท่องเที่ยวหลอกมาเนี่ย
เพราะฉะนั้นหมายจับวันนี้ยังเหลือประมาณ50กว่ารายนะครับนะเพราะฉะนั้นเราจะแกะทุกสัปดาห์นะครับเพื่อไม่ให้คนไทยเหล่านี้กล้าไปทำอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องฝากสื่อประชาสัมพันธ์คนไทยมากๆนะครับนะว่าคนต่างชาติไม่สามารถมาหลอกลวงคนไทยในดินแดนไทยได้ถ้าคนไทยไม่ให้ความร่วมมือนะครับอันนี้เป็นความตั้งใจจริงของท่านพลเอกรุ่งโรจน์แสงครามนะครับในฐานะผู้จัดการศูนย์ปราบปรามนะครับครับในเรื่องก็คือเรื่องการแฮกเกอร์ปลอมเฟซบุ๊กนะครับมีผู้เสียหายประมาณ300กว่ารายนะครับเหตุเกิดทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดทำมาตั้งแต่ปี 59 ก็คือนายชูเกียรติมิ่งขวัญนะครับวันนี้ก็ต้องชมเชย ชุดปราบปรามรวมถึงท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเสม็ดเราต้องไล่ล่าขบวนการเราต้องไล่ล่าบุคคลที่กระทำแบบนี้นะครับนะโดยร่วมกันทั้งกสทช.นะทั้งในส่วนของ ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับในส่วนของ ผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์ทั้งหมดสถาบันการเงินนะครับนะวันนี้เราดำเนินการใช้มาตรการในการร่วมกันทั้งหมดนะครับ ครับอีกส่วนหนึ่งที่สื่อโทรถามผมเยอะมากเลยก็คือเรื่องที่ย้อนหลังไปเมื่อปีที่แล้วนะครับนะน่าจะ2 ปีแล้วสวนเรื่องคดีเรือล่มนะครับเมื่อวานซืนท่านพลเอกรุ่งโรจน์แสงคล้ามได้มอบหมายให้ผมไปคุยกับท่านทูตจีนแล้วนะครับแล้วก็วันนี้ยอมรับนะครับว่าท่านกงสุลใหญ่จีนประจำประเทศไทยนะมีความพึงพอใจนะในสัปดาห์หน้าเราคงจะสรุปคดีนี้แล้วก็จะได้ ปิดฉากคดีนี้ทั้งเรื่องการดำเนินคดีแล้วก็ในเรื่องของการแถลงข่าวร่วมกันนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ประเทศไทยถือว่าสถานการณ์ดีขึ้นนะครับจากความดีใจของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหานะครับนะก็กราบเรียนในเรื่องของแท็กซี่นะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตกราบเรียนท่านผู้จัดการธีรพลนะครับนะ ร่วมกับกระทรวงพาณิชย์ ตรวจในย่านห้วยขวางสุทธิสารวันนี้สื่อจะเห็นได้ชัดนะครับว่าในย่านห้วยขวางสุทธิสารนะครับที่มีร้านคนต่างชาติคนจีนเปิดเยอะแยะไปหมดนะครับ 80-90 ล้านวันนี้ เหลือไม่ถึง20 ล้านแล้ว20 กว่าล้านเป็นคนไทยทั้งหมดนะครับร้านนอมินีวันนี้เราจับดำเนินคดีไปหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการดำเนินคดีทั้งการดำเนินการทั้งหมดเพื่อจะให้คนไทยมีที่ยืนนะครับ นะคนที่ประกอบอาชีพโดยถูกต้องเข้ามาในประเทศไทยนะครับประกอบอาชีพลงทุนจะต้องลงทุนจริงๆเพื่อให้รายได้เข้าประเทศมีการเสียภาษีถูกต้องนะครับนะสิ่งสุดท้ายนะครับในเรื่องของ การ เอาข้อมูลทะเบียนราษฎร์นะครับซึ่งปัจจุบันพบเห็นอยู่บ้างพอสมควรก็คือการเอาข้อมูลในระบบของโปลิสไปขายนะครับนะวันนี้ท่านรองโรจน์ได้สั่งให้ดำเนินคดีกับข้าราชการตำรวจที่กระทำความผิดแล้วที่ให้ลูกชายเอาข้อมูลในระบบโปลิสนะไปขายโดยใช้รหัสผ่านนะครับเพราะฉะนั้นส่วนนี้ก็ต้องฝากกำชับหัวหน้าสถานี วันนี้กรณีดังกล่าวเราดำเนินคดีทั้งหมดนะครับนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการนำข้อมูลทางราชการไปขายอย่างนี้ก็ต้องฝากเรียนว่าเป็นความผิดทั้งสิ้นนะครับนะวันนี้ก็ได้ดำเนินคดีในความผิดเรื่อง การเปิดเผยข้อมูลหรือตัวเลขนะครับนะแก่สาธารณชนนะครับนะซึ่งอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่ทางราชการนะครับนะซึ่งมีอัตราโทษจำคุกสูงสุดไม่เกิน6 เดือนนะครับก็ได้แจ้งข้อหา กับข้าราชการตำรวจรายนั้นไปแล้วพร้อมทั้งลูกชายนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องกลับเรียนว่า
อบรม3 ชั่วโมงนะครับ
ครับลำดับต่อไปเรียนเชิญคุณสรสิทธิ์นะครับ เหลืองรุ่งเกียรตินะครับ ผู้ช่วยผู้บัญชาการเขตห้วยขวางครับให้ข้อมูลในทุกท่องเที่ยว
ก็ต้องเป็นต่างกรรมต่างวาระก็ต้องสั่งไปดีนะครับนะเพราะฉะนั้นจะเป็นสิ่งบ่งบอกได้ว่าวันนี้การสวมบัตรและมาประกอบธุรกิจประเทศไทยก็เหมือนทัวร์ศูนย์เหรียญสมัยก่อนนะครับนะวันนี้ทัวร์ศูนย์เหรียญเราหมดแล้วนะครับก็ยังเหลือสวมบัตรที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปราบปรามให้หมดไปนะครับ
ทรูมันนี่นะครับเข้าไปยังบัญชีของผู้ต้องหาที่ได้จดทะเบียนไว้กับทรูมันนี่พอหลังจากโดยเหมือนการเติมเงินทางโทรศัพท์ครั้งละ 3,000 3,000 แต่ว่ายอดครั้งหนึ่งที่หลอกลวงผู้เสียหายแต่ละคนนี้ก็จะ 8,000 10,000 15,000 บ้างนะครับเมื่อผู้ต้องผมผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเสม็ดครับในเคสนี้นะครับนายมิ่งขวัญ นายชูเกียรติมิ่งขวัญนะครับ ได้เข้าไปใน เฟซบุ๊กนะของคนอื่นนะครับพอเข้าไปใน Facebook ของคนอื่นก็ปลอมก็แคปหน้าจอของผู้อื่นนั้นนะครับพอแคปหน้าจอเสร็จก็ปลอม Facebook ขึ้นมาปลอม Facebook ขึ้นมาแล้วก็ติดต่อไปยังเพื่อนของผู้เสียหาย
ครับน้อง
เล่าให้นายฟังครับ
อ่า ได้มาล้านกว่าบาทเนี่ย
มันมีเงิน
นะ
แต่ว่ามีที่ได้น่าจะตก
แล้วใครสอนอ่ะ
ดูตามเฟซเลยครับที่เขาจะแชร์
แล้วเราบอกเขายังไงเขาถึงโอนเข้ามาให้เรา
ถามเขาเฉยๆเขาทำอะไรอยู่ว่างไหมถามธรรมดานี่
คุยเหมือนเพื่อนคุยเหมือนเพื่อน